ผู้ประกาศข่าวและผู้บรรยายกีฬาชื่อดังเสียชีวิตหลังหัวใจวายทำคนวงกีฬาแห่อาลัย วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเคลื่อนไหววงการกีฬาไทยถือว่ามีเรื่องราวสุดเศร้าเกิดขึ้น จากการเสียชีวิตของ หนึ่ง พรพรหม จุลกทัพพะ ซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวและผู้บรรยายกีฬาชื่อดัง จากอาการหัวใจวายในวัยเพียง ห้าสิบเอ็ด ปี โดยหนึ่งพรพรหมเป็นบุคลากรที่อยู่บนเส้นทางกีฬามาเป็นเวลานานทั้งหน้าจอและหลังจอ ซึ่งเบื้องต้นมีการแจ้งข่าวการเสียชีวิตผ่านทางโซเชียลมีเดียในหมู่คนวงการกีฬา ซึ่งทางญาติจะแจ้งกำหนดการและพิธีทางศาสนาให้ทราบต่อไปสำหรับหนึ่งพรพรหมมีดีกรีเป็นอดีตผู้ประกาศและนักพากย์กีฬาดีเด่นรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จากการบรรยายการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม ครั้งที่ สิบสี่ ปูซานเกม ของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย โดยผลงานภาคกีฬาล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ได้ภาคการแข่งขันกีฬาคนพิการชิงแชมป์โลกทางช่องทีสปอร์ต เจ็ด ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐสปอร์ต ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพรพรหมจุลกทัพพะ ถึงการจากไปแบบไม่มีวันกลับมาณที่นี้ด้วย